เปลี่ยนจากคนที่วิ่งตามเขานะคะ เป็นคนที่เขาวิ่งไล่ล่าและวิ่งตามคุณบ้าง มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย สร้างความท้าทายเล็กๆน้อยๆค่ะ คนเรานะมักจะหลงใหลกับสิ่งที่เขารู้สึกว่า ต้องได้มา ต้องได้มา แต่ไม่จำเป็นต้องที่จะเล่นเกม และทำให้เขารู้สึกว่าเขาใช้ความพยายามมากเกินไป แต่จงเป็นคนที่ทำให้คนรู้สึกว่า เอ้ย ฉันต้องพิชิตใจคนนี้ให้ได้ โอเคไหม ข้อที่2คืออย่าตอบกลับทันทีทุกครั้ง เวลาที่เขาทักแชทหรืออะไรก็ตามแต่ ให้เขารอหน่อยค่ะ จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้น อยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้มันจะเพิ่มความตื่นเต้นให้กับเขา คุณสังเกตไหมว่า เวลาที่เราอะเป็นฝ่ายที่เฝ้ารอใครสักคนตลอดเวลา แรกๆโอเคนะ เนาะ แต่นานๆไปแล้วมีใครคนหนึ่งที่แชทหาเราตลอดเลย เราจะรู้สึกเบื่อ เราจะรู้สึกไม่ตื่นเต้น แล้วเราจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ไม่น่าสนใจเลย อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์ จริงๆแล้วมนุษย์เรานะ มันมี ความชอบความตื่นเต้นนะ มันจะทำให้ชีวิตดูมีสีสันมากขึ้น ซึ่งเป็นกระบวนการกลไกการทำงานของสมองนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้รายละเอียดอยู่ในคอร์สออนไลน์จิตวิทยาในเรื่องของความรัก โอเคไหม ข้อที่3คือสร้างพลังของความลึกลับค่ะ อย่ารีบเปิดเผยทุกอย่างในตัวคุณนะคะ ปล่อยให้เขาค่อยๆศึกษา ค่อยๆค้นหา เหมือนกับการอ่านหนังสือไปทีละหน้าอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้มันจะเป็นตัวที่จะทำให้คนคนหนึ่งลงทุนกับคนคนหนึ่งได้มากขึ้น แล้วค่อยๆเรียนรู้จากกันได้มากขึ้น ตรงนี้แหละค่ะจะทำให้คู่หลายๆคู่อยู่ด้วยกันได้ยืนยาวมากขึ้นนั่นเองเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์โค้ชชะเอมบอกได้เลยเนาะว่ามันไม่ได้ยากแล้วก็มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ถ้าคุณเข้าใจหลัก ในเรื่องของความรัก เข้าใจธรรมชาติเหมือนที่โค้ชสอนนะคะ การที่จะทำให้ใครวิ่งตามคุณ คุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะต้องมีจริตยังไง สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองยังไง ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในคอร์สจิตวิทยาเกี่ยวกับความรักค่ะ ที่คุณเรียนแล้วปุ๊บ คุณจะมีเสน่ห์ขึ้นมาทันที แล้วคุณจะมีเสน่ห์ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตานะ จากมันสมองและความคิดของคุณจะฉลาดมากขึ้นนั่นเองค่ะ ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอมเลย